สวัสดีค่ะทีนี้นะคะทุกคนนำมารับของฟรีค่ะ จะเป็นหมวกลูฟี่นั่นเองนะ อันนี้นะคะแจกด้วยกันทั้งหมดเนี่ย 1,000 ชิ้นค่ะสำหรับ map ที่แจกของฟรีนะคะ จะเป็น map นี้เลย มีชื่อว่า Peace Fruit Tycoon นะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ map ให้ใต้คลิปนี้ค่ะ เมื่อทุกคนนะคะเข้ามาใน map แล้วเนี่ยตรงด้านบนของจอนะคะ เขาจะมีเป็นปุ่มฟรี GC นั่นเองนะพอเรากดเข้ามานะคะก็จะมาเจอค่ะ quest ทั้งหมด 5 อย่างนะคะ อันแรกเนี่ยจะเป็นการออนไลน์นะคะใน map นี้เนี่ยเล่นเกมใน map นี้นะคะ ให้ครบทั้งหมด 1,440 นาทีนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการ complete นะคะ เป็นการเล่นเกม Tycoon นี้เนี่ยสร้างสิ่งปลูกสร้างต่างๆนะคะ ให้สำเร็จเนี่ยทั้งหมด 100%นะคะ แล้วก็ต่อมาเนี่ยเรานะคะจะต้องมีผลไม้เนี่ยเป็น fruit นะคะ ให้ครบเนี่ยเป็นเลเวล 50 นะคะ แล้วก็ quest ต่อมานะคะ เราต้องมีฮีโร่เนี่ย 7 ดาวด้วยนะคะส่วนสุดท้ายนะคะเขาบอกให้เราเนี่ยปลดล็อกด่านนะคะ ที่มีชื่อว่า Sky Pier นั่นเองค่ะ หากว่าทำครบนะคะเราเป็น 1,000 คนแรกเนี่ยก็สามารถมากดปุ่มเคลมเพื่อรับของฟรีกันไปได้เลยนะคะ นี่นะคะทุกคนเกม Tycoon นี้เนี่ยตรงพื้นนะคะเขาจะมีปุ่มให้เรากดนะ ก็กดสร้างไปเรื่อยได้เลยค่ะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะสำหรับเกมนี้ค่ะ ยังไงเนี่ยก็ไว้เจอคลิปหน้านะคะบ๊ายค่ะ